ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บูธ Harley Davidson นะครับที่งาน Motor Expo นะครับ ก็มาเจอน้องเซลล์ลูกหมีอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ลูกหมีจะพาชมบูธ Harley Davidson นะคะ ในงาน Motor Expo ปีนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นเยอะแยะเหมือนเดิม เรามาดูกันดีกว่าว่าเรามีรถอะไรมาโชว์กันบ้างค่ะ
ครับ
พระเอกของงานนี้ก่อนเลยไหม
พระเอกเลย
พระเอกนี่
เปิดตัวด้วยพระเอกเลย
Road Glide CVO ค่ะ
Road Glide CVO พระเอกยังไงเอ่ย
โฉมใหม่หน้าจอใหม่ <laughs> ปลดไม่ได้ไม่มีกุญแจ
อ่ะไม่เป็นไรคร่าวๆ
นะคะ ก็จะเป็นเครื่องใหม่ค่ะ เครื่อง VVT 121
121
121
โอ้
ต่อไป
Road Glide
เป็นรถไก ST ค่ะ มาด้วยเครื่อง 117 cubic ค่ะ ปีนี้ Harley Davidson มาในธีมดำ เพราะฉะนั้นเราก็เอารถไกสีดำมาโชว์ค่ะ
มีอะไรพิเศษเลยคันนี้
ก็อันนี้เอามาโชว์ว่าสามารถติดเครื่องเสียงเพิ่มได้ล้อคอร์ด ก็จะมีโปรโมชั่นเครื่องเสียงราคาพิเศษด้วยค่ะ เอามาโชว์ให้ดูว่าแค่เราซื้อไปแบบนี้เนี่ยสภาพโรงงานเลย เพิ่มแค่เครื่องเสียง ก็ดูหล่อมากและดุดันมากแล้วค่ะ
โอ้
แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรเลยคันนี้
ซื้อไปขี่เลย
ซื้อไปขี่เลย
ราคาก็ยังไม่รู้
ราคาก็ เดี๋ยวจะมีการปรับราคาใหม่เป็นราคาพิเศษสุดๆในงานนะคะ เดี๋ยวติดตามกันติดต่อมาที่เซลล์ลูกหมีได้เลยค่ะ
อ๋อ
ต่อมาด้านนี้ค่ะ Breakout ค่ะ Breakout ปีนี้มาในเครื่อง 117 cubic ค่ะ กรองแต่งให้แล้ว ตุ๊กตาแฮนด์ยกขึ้นมาแล้ว เครื่องเป็นโครเมียม ล้อหลัง 240 เท่าแฟตบอยค่ะ และด้านนี้ คือ Low Rider ST ค่ะ เครื่อง 117 cubic ค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ ปีนี้ Low Rider ST เป็นรถที่น่าเล่นมากเลยนะคะ ควรจะซื้อไปขี่ปีนี้
แล้วราคาล่ะ
ราคาก็เป็นราคาพิเศษค่ะ
เหรอ แล้วมันพิเศษกว่าปีที่แล้วยังไงอ่ะ
Low Rider ST พิเศษกว่า ต้องบอกว่าพิเศษกว่าทุกรอบ เพราะว่ารอบนี้เป็นงาน Motor Expo เป็นงาน clearance stock เพราะฉะนั้นแต่ละศูนย์จะมีสต็อกของตัวเอง ซึ่งโรงงานฮาร์เลย์ที่อเมริกาหยุดการผลิตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นที่ไหนมีรถ เขาจะเคลียร์ออกให้หมด ลูกค้าที่สนใจรถออกรถช่วงนี้ก็จะได้โปรโมชั่นพิเศษค่ะ เรียกว่า clearance ของปีนั่นเอง แต่ว่าเราจะไม่ได้พูดอย่างนั้น เราก็จะบอกว่าเป็นราคาพิเศษสุดๆ ทักมาหาเซลล์ได้เลยค่ะ เซลล์อยากขาย ค่ะ มาดู Fat Boy กัน Fat Boy ตัวนี้ยังคงเป็นเครื่อง 114 cubic อยู่นะคะ ต้องดูเลยว่าสีดำดุดันสวยงามมากตัดกับโครเมียม
สวยเนาะ
สวยมากค่ะ
แล้วคันนี้ก็มีพิเศษเหมือนกันไหม
ทุกคันพิเศษหมด
พิเศษหมดว้าว
ต้องบอกว่าตอนนี้รถที่มีพิเศษหมดทุกคันเลยค่ะ สนใจรุ่นไหนเป็นจังหวะดี ที่จะเป็นจับจองเป็นเจ้าของรถฮาร์เลย์ค่ะ เรื่องไฟแนนซ์ก็เดี๋ยวดูแลให้เต็มที่เลยค่ะ มาดูที่ ด้านหลังกันค่ะ ถ้าใครจองรถในงานนะคะ เราจะมี lucky bag กันได้ไหมคะ lucky bag ก็คือเราจะไม่ได้บอกว่าข้างในเป็นอะไร แต่ว่าถ้าลูกค้าจองในงาน จะได้ถุงแบบนี้กลับไป แล้วก็ไปแกะลุ้นกันว่าข้างในเป็นอะไร มูลค่าตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะพี่500 ถึง 2,000 เลยค่ะ เพราะฉะนั้นจอง 2,000 ก็ได้ออกไป อย่างนี้เลย มาจองในงานกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวลูกหมีพาไปดูอีกด้านหนึ่งว่ามีรถอะไรให้ชมบ้างค่ะ เรามีพวกเสื้อผ้ามาจาก AAM นะคะ มาลดราคาด้วย ถ้าใครมาในงานก็มาดูได้เลยค่ะ
ได้แก่ บลูตรา Glacier Blue และ Sleek Black จองฮิมาลายันวันนี้ รับส่วนช่วยเหลือเงินดาวน์สูงสุด 9,000 บาท หรือเลือกรับอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่า 9,000 บาท พร้อมประกันรถหาย 1 GM จากไฟแนนซ์ที่ร่วมรายการ
พระเอกของเรา
นอกจากนั้นยังจะได้รับการรับประกันถึง 3ปี
แพนอเมริกา ราคาปรับลดลงมาแล้วตั้งแต่ 2 เดือนก่อน
ไม่จำกัดระยะทางพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 3 ปี
เหลือ
ไม่จำกัดจำนวนครั้งและฟรีค่าแรงบำรุงรักษา 3 ครั้งและ Welcome Gift
900,000 อันเนี้ยซื้อได้เลยแล้วก็มีส่วนลดอีกพิเศษสุดๆค่ะ
นี่คือการตกตะกอนของ DNA จากการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ที่ตอบสนองการใช้งานที่หลากหลาย
สีดำสีดำน่าซื้อมากค่ะดุดันมาก
พร้อมตอบสนองการใช้ชีวิตทั้งออนโรดและออฟโรด
ด้านนี้
นี่คือ Scram
Sportster S ค่ะ
คำตอบของการใช้ชีวิตที่ไม่จำ
มาด้วยเครื่องร้อย
ที่พร้อมเผชิญทุกโหมดของชีวิตอยู่เสมอ
1,250ซีซี
มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 411 ซีซี 1 สูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนหรืออากาศ ระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด แรงม้าสูงสุด 24.9 แรงม้า
สีดำดุดันมาก
ผ่านการรับรองมาตรฐานยูโร 5 เกียร์ 5 สปีดเฟรมแบบ Half Duplex ติดไฟเบอร์
ต่อไปนะคะเป็น Nightster
เฟอร์หน้าแบบ2 สูบและแคลิเปอร์หลังแบบ 1สูบระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic ขนาด 41 มิลลิเมตรและระบบกันสะเทือนหลังเป็นระบบ
Nightster 975 ตัวนี้ ชอบมากเลย แหวกแนวสีแดงอยู่คันเดียว ทั้งบูธเป็นสีดำหมดเลยนะ อันนี้นอกคอกอยู่คันเดียวเองแต่ว่าเป็นรถที่ดีค่ะ
พร้อมชุด
ขี่ง่ายขี่สบายแล้วก็
นี้ไม่ดำเนินด้วยยางครอบโล
สูงร้อย
ซี่ลวดขนาด 19 นิ้วและล้อหลังแบบซี่ลวด
นี่ก็อย่างนี้
17 นิ้ว การันตีด้วยรางวัล Bike of the Year
เหมาะสำหรับคนที่แบบเพิ่งหัดขี่
Best Touring Bike จอง Scram CV วันนี้
ขี่เบาๆง่ายๆ ไปไหนก็ได้ค่ะ
รับส่วนช่วยเหลือเงินดาวน์สูงสุดถึง 13,000 บาท พร้อมประกันรถหาย 1 ปีเต็มกับไฟแนนซ์ที่ร่วม
อ๋อหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วบูธของเรา
นอกจากนั้นยังจะได้รับการรับประกันถึง
มาจองรถในงานกันเยอะๆนะคะ
3 ปี
อย่าลืมว่าได้ lucky bag
ไม่จำกัดระยะ ทางพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง
อืมโอเคก็
3 ปีไม่จำกัดจำนวนครั้ง
วันนี้ก็เป็นวันต้นๆเลยเนาะ
และ
ค่ะ
มอเตอร์เอ็กโปนะครับก็ยังเหลืออีกหลายวันนะ
ฟรีค่าแรงบำรุงรักษา 3 ครั้งและ Welcome Gift
ก็ มาหาที่เซลล์ลูกหมีได้เลยนะครับหรือก็โทรมาหาน้องที่ไหนเอ่ยอีกทีแล้วกัน
ได้ค่ะ
โทรหาที่เบอร์
เบอร์ข้างล่างนี้แหละค่ะ 0659192474
โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ถัดมาคือตัวแทนของความเป็นอมตะ